โย่กลับสู่ชาว FIFA MOBILE และกลับสู่ชาวซิงค์แท้ครับผมวันนี้ผมในซีเกมเมอร์ทีวีเกม FIFA MOBILE กับการเปิดแพ็กสุดจังไรที่ใครๆชอบดูครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมเปิดแพ็คอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นแพ็คแสนห้าอีกแล้ว เจ็ดเค ช่วงนี้แพ็คแสนห้าออกมาบ่อยมาก ซึ่งเออที่จริงมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เออที่จริงผมก็จะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ ไม่ว่างจริงครับไม่ว่างจริง นี่ครับผม เซรา Master Pack ครับ โอ้โหเค ในกลุ่มผมนี่แบบ กลุ่มในเฟซผมนี่ โอ้โห คนที่เปิดได้การพวกนี้ โอ้โห ไม่มีเยอะชิบหาย มาดูซิว่ากูจะได้ไหม บางคนก็ได้ flashback บางคนได้การ์ดแดง ผมติดตัวบางคนได้การ์ดพวกนี้เลยนะ อืม ก็วันนี้ก็มีงบอยู่สองแสนนะครับผมเพราะฉะนั้นแพ็คเดียวพอ คือถ้าเอาจริงๆก็ผมว่าจะเปิดสักสองแพ็คนะ เพราะว่าผม มีตัวนี้ครับ เย็นแล้วเป็น flashback เจ็ดแค่ เมื่อคืนนอนทำเล่นครับไอ้ทำเฮี้ยเลยที่ขอลีลานิดนึงนะ แต่ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยล่ะ จริงผมทำไอ้นี่ครับเมื่อคืน ไม่มีตังค์ไงไม่มีตังค์อะไรแค่ว่าเปิดสองแพ็คไงไม่มีตังค์ครับทำไอ้นี่แล้วปั๊บโอ้โหมาเลยครับแล้วเป็น สบายเลยครับผมโล่งเลยครับ ตังค์ครับ โอเคมาเปิดเลยดีกว่าครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับในหนึ่งแพ็คมีอะไรเอ่อในหนึ่งแพ็คนะครับจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะครับผม เป็นเซนอาร์ไอเทมหนึ่งใบก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะแพ็คที่แล้วที่ผมเปิดไปก็ไปนะแล้วก็เป็น Gold Player สิบใบครับผม ที่จริงมันมีเนี่ย ยู เอฟ บี แพ็คอะแพ็คละแสนห้าหมื่น มันจะมีไอเทม flashback สองเป็น Gold Player ห้า Silver สองแล้วก็บรอนสองนะครับผม ก็ไม่เปิดครับ เคยเปิดหรือยังแพ็คนี้รู้สึกว่าจะยังรู้สึกว่าจะเปิดแค่เจ็ดหมื่นห้าคนนะ ก็นะช่างแม่งเถอะอืม โอ้ silver แสดงว่าดวงเริ่มมา <sighs> คือผมขอแค่มีการ์ดแต่ผมก็โอเคแล้วไง ช่วงนี้มันแหลกๆว่ะ นี่โทรศัพท์มันแหลกๆว่ะ แมวมันจะร้องหาพ่อมึงเหรอ เอาดิ สิบเอ็ดใบโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ๋อ โอ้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 ย เมอร์เทนเมอร์เทนไอ้เหี้ยเมอร์เทนเมอร์เทน man of the เชี่ยเมอร์เทน man of the match ครับเมอร์เทน man of the match เจ็ดแค่ เจ็ดแค่ ผมยังรวยได้อีกครับ โอ้ยเหี้ย ไม่เคยรู้สึกดีใจแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โห โอ้ยมาว่ะเมอร์เทนครับผมเมอร์เทน man of the match โอ้ของนาโปลี โอ้ย ยังมีโอกาสรวยดิครับผมยังมีสิทธิ์รวยอีก โอ้ หรือไม่ก็อาจจะไม่มีแล้วครับ โอเคครับผมโอ้โหเมอร์เทนครับ โอ้เมอร์เทนครับไปอยู่ในทีมกูเลยครับ ไม่ได้การพิเศษนะแต่ไม่เมอร์เทนครับ โอ้เมอร์เทน man of the match เจ็ดเค ครับ หลายแสนครับตัวนี้หลายแสนครับ มันเป็นนักเตะโซเซเรียอาเหมือนกันนะเมอร์เทนเนี่ย โอเค โอเคว่ะแม่ง โอ้ย มันคือถ้าขายสองล้านมันขายไม่ออกหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเราเป็นขายได้ถ้าเราเป็นนี้ขายได้ผมจัดอีกหนึ่งแพ็คเลยแต่กลัวเจ๊งว่ะไม่ดิ สำหรับผมคำว่ากลัวมันไม่มีอยู่ในหัวดิ ความเสี่ยงที่สุดก็คือการไม่ยอมเสี่ยงเว้ย มาร์คซักเกอร์เบิร์กได้กล่าวไว้ โอ้ยแบตจะหมดนะโอ้โหเมอร์เทนในตลาดมีอยู่สามตัว กำไรโอ้โหขายได้สักล้านเปิดนั่น โอ้โหมัน โอ้โห stat มัน speed อะวิ่งร้อยสามเลี้ยงหนึ่งร้อย ยิงเก้าสิบเก้าโอ้โห man คือ เมอร์เทนนี่เป็น man of the match ใบแรกในชีวิตของผมเลยนะผมไม่เคยเปิดได้ man of the match มาก่อนอะ คือ man of the match มันมีหลายตัวแล้ววาร์ดี้แฮร์รี่เคน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โอบามายางพวกนี้ผมไม่เคยเปิดได้เลย ว้าว สุดยอดว่ะ โอเคครับผม ขอตัวไปช็อกก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปทำปกคลิปแล้วก็ไปลงคลิปก่อนแล้วกันนะโอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ถ้ายังไงถ้าเราเป็นขายออกเจอกันไป อีกครั้งหนึ่งครับแต่ไม่แน่ใจว่าตอนไหนนะ อาจจะเป็นตอนเย็นหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะถ้าเป็นขายนะอาจจะ ลงอีกรอบเลยก็ได้ โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมเฟี้ยวเปล่าโย สเต